สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ส้มตำปูปลาร้าว่าซั้นพี่น้องจ๋าปูปลาร้าบ่แม่นอ่าบ่แม่นปูธรรมดาเป็นปูนาบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดให้มันสุกแล้วนะเนาะ อ่าใส่บักกอกพร้อมผักก็มีผักสลัดแล้วก็ อ่าต้นหอม ต้นผักบัวบ้านเฮาหอมแดงน่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็บักเขือ อ่าม่วงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามาสู่กันกินอ่ามีผักพายนำพี่น้องจ๋าหรือว่าผักกาดจองเนาะพี่น้องมาสู่พ่อพี่น้องกินแล้วก็มี แคบหมู จ้ะพี่น้องจ๋า มามามากินนำกันแต่ก่อนสิกินยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆให้ยายนางแหน่เด้อจ้ะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนหลายๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายนางก็ขออนุญาตถือเป็นอ่าคลิปส่งท้ายปีเก่าของปีอ่าสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตของเราที่ผ่านมาเนาะจะบ่ว่าเป็นเรื่องที่ เลวร้ายเรื่องที่บ่ดีก็ทิ่มไว้กับ ปีเก่านี่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอย่าตามไปปีใหม่เนาะจ้ะพี่เพื่อสุขภาพสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเฮาเนาะพี่น้องจ๋าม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 ากินนำกันพี่น้อง ตำบักหุ่ง ปูปลาร้ายายนางตำเองเนาะ บักหลาย อันดับแรกก็ขอเอาข้าวปุ้น คุยกับตำบักหุ่งก่อนเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> แซ่บแซ่บ อืม ผักพายจ้ะพี่น้องจ๋า อืม แซ่บหลายจ้ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ามาเด้อจ้า แคบหมูก็กรอบกรอบเลยพี่น้อง อืม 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 น้ำตำบักหุ่งกันหลายหลายพี่น้องจ๋า ที่ปูก็ใส่ตั้งสองสามตัวเลยพี่น้องเอ้ยไปลบอยู่ใส่โอ้พี่ ที่จริงเพิ่นมีแต่ตัวบักไงแล้วยายนางก็เลยเลือกเอาแต่ตัวน้อยๆพี่น้องจ๋า อืม เข้ากันดีคักพี่น้องจ๋า อืม หัวหอมแดงสดพี่น้องจ๋า อืม ตอนนี้ พี่น้องบางคนก็ถึง บ้านเฮาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองเยี่ยมครอบครัวเนาะจ้ะ เดี๋ยวก็สิมีคลิปต้อนรับปีใหม่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้คลิปส่งท้ายเนาะจ้ะ จุ่ม น้ำตำบักหุ่ง อืม เริ่มมีอาการแล้วเด้อพี่น้องจ๋า บักหุ่งก็กรอบกรอบพี่น้อง อืม มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศเนาะจ้ะพี่น้อง มากินตำบักหุ่ง อีปูนากับยายนางเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บหลายจ้ะ อืม อืม กินอีปูมึงพี่น้องจ๋า อืม มันบ่เข้มคือปู ปูทะเลเนาะพี่น้องจ๋า นี่มันเป็นปูนา แต่ว่าเพิ่นต้มสุกย่างสุกมาล่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ อืม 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 ยายนางก็เพิ่งลองกินนะพี่น้องจ๋า อืม มันละแซ่บพี่น้องจ๋า โอ้ติดใจติดใจ ดีซื้อมาถุงใหญ่อยู่ อืม อืม ตำเองแซ่บเองพี่น้องจ๋า คนอื่นจักสิกินกับเฮาได้บ่ <laughs> อืม บักกอกจ้ะ เปลือกบักกอก เหลือหลายอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า อืม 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 จะกินมุ่มม่ามก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อจ้ะ อืม พี่ปู ตำเที่ยวต่อไปต้องเอาปูตัวใหญ่ๆใส่พี่น้องจ๋า เพราะว่ามันมีเนื้อปูนำเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มันก็เฮ็ดให้แซ่บ อืม อืม แซ่บหลายจ้ะพี่น้องจ้า อืม อืม โอ้ย พี่น้องจ๋าคลิปนี้ยายนางก็ขออนุญาตจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะก็แล้วก็เป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าปีหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะพี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆให้ยายนางเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ